วันนี้มาเที่ยวสวนสัตว์เมือง การ์เด้นซิตี้อีกรอบหนึ่งครับ กรงแรกที่เดินเข้ามาก็เจอเลยครับนี่ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ครับ พี่แรด ไปมาหลายสวนสัตว์นะครับ ดีอยู่อย่างหนึ่งตรงเข้าฟรีครับ ฟรีทุกที่เลย ถือว่าเป็นสันทนาการให้กับคนในเมืองนั้นๆนะครับ ใหญ่บ้างเล็กบ้างก็ฟรีหมดครับ แล้วมีทุกที่เลยนะครับ มีทุกเมืองเลยครับ เมืองเล็กๆ ดอทก็มีนะครับ ที่ เอ่อ เกรทเบนก็มีนะครับ
¿Eh?
¿En México?
Eh. O es para cualquier día.
เดินมาใกล้ๆหน่อยครับ พี่แรดครับ ขอบคุณครับ แหม มาให้ยนโฉมใกล้ๆเลย น่ารักจริงๆ
No.
วันนี้กะว่าถ่ายวิดีโอยาวๆกันไปเลยครับ ชมยาวๆนะครับวันนี้ กรงแรกคือแรด มากรงที่สองเลยครับ ตอนมาคราวที่แล้วยังไม่เห็นนะครับเนี่ย มาคราวที่แล้วยังไม่เห็นเลย มาคราวนี้โอ้โหได้เจอพี่ใหญ่อีกหนึ่งท่านครับ เจ้ายีราฟ แหม พอมาเจอกันก็ต้อนรับกันด้วยฉี่เลยนะครับ กรงที่สองแล้วครับ ยีราฟ เดินตรงมาก็ยังมีกรงว่างๆอีกกรงนะครับ เมื่อคราวที่แล้ว คราวนี้ก็มียีราฟอีกหนึ่งตัวครับเพิ่มเข้ามา เขาก็คงจะมาอยู่ในช่วงหน้าหนาวที่นี่นะครับ กรงที่สามแล้วครับ เป็นหมีสีดำนะครับ อยู่ไหนเอ่ย อ๋อ นั่นไง กรงนี้เป็นกรงหมีนะครับ มาอยู่หน้าหนาวที่เมือง การ์เด้นซิตี้ครับ ช่วงมาคราวที่แล้วหน้าร้อนยังไม่เห็นนะ เขาคงย้ายมาจากที่ไหนสักแห่งหนึ่งครับ ให้มาอยู่ที่นี่ในหน้าหนาว หมีสีดำ กรงนี้
ไหนวะ
กรงนี้คือน่าจะเป็นชะนีเนาะ
อ๋อ
หรือลิงก็ไม่ทราบ ชะนีแหละ ชะนีสีดำกำลังโหนเชือกอยู่นะครับ ก็ไม่ทราบว่ามีคู่หรือเปล่านะ เห็นตัวเดียวครับ เดินมาถึงกรงสัตว์ที่มีชื่อว่าตัวลามะนะครับ ตอนแรกก็สงสัยมันตัวอะไรเนาะ อ๋อ เห็นป้ายพอดีครับ ตัวลามะ เป็นสัตว์เมืองหนาวนะครับ ก็ต้องมาอยู่ใน เมืองหนาวที่นี่นะครับ เจ้าลามะ กรงนี้เดินมาก็มองไปมองมาไม่เห็นอะไรนะครับ อ๋อ อยู่นี่นี่เอง ก็คือเจ้าหมาจิ้งจอกนะครับ เขานอนหมอบอยู่นะครับนี่ ใครเดินผ่านไปใกล้ๆก็คงจะวิ่งตะครุบเลยครับ อันนี้คือหมาจิ้งจอกนะครับ หมาจิ้งจอก กรงนี้มองมาไกลๆใหญ่มากเลยครับกรงนะ แต่ว่าเดินมาถึงก็เห็นมีแต่เนี่ยครับ เป็ดอยู่ในบ่อเนี่ยครับ ส่วนอื่นก็ยังไม่เห็นว่ามีสัตว์อะไรนะ แต่กรงใหญ่มาก ดูสิ ใหญ่ไม่ใหญ่นี่ โอเค อยู่กันสบายเลย เจ้าหมาจิ้งจอกขี้เหงา ตัวเล็กนิดเดียวครับ อยู่ในตู้กระจก สบายเขาเลย แต่เขาก็คงจะเหงาไม่มีความสุขหรอกเนาะ ต้องมาโดนขังทั้งชีวิต อันนี้ก็เพิ่งมาเหมือนกันครับ กรงว่างอยู่พักหนึ่งตอนที่ผมมาคราวที่แล้ว ตอนนี้เขาก็ เอากวางเจ้ากวางตัวนี้นะครับ กับ อีกตัวหนึ่งนะครับ บัดดี้กันนะครับ อ่า เอามาอยู่ด้วยกันในหน้าหนาวที่นี่ มองไกลๆนู่นก็มีอีกนะครับนู่น นู่นเลยครับ เห็นขาวๆอยู่นั่นก็เป็นเหมือนกับเป็นแพะอะไรสักอย่างนะครับ ก็ มาอยู่กันสบายๆนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ แต่ละกรงแต่ละกรง เจ้าตัวขาวๆเมื่อกี้นะครับ ก็คือเจ้า เขาเรียกอะไรล่ะตัวเนี้ย <laughs> เหมือนจะเป็นแพะภูเขาหรือเปล่า นี่ครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดูในมุมใกล้ๆอีกที รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ กรงนี้เป็น น่าจะเป็นกรงสุดท้ายแล้วครับ ที่เดินเข้ามานะครับ ที่ใหญ่สุด ของบรรดาสัตว์ครับ พี่สิงโต แต่ดูจะผอมจังเลยเนี่ย ไม่ค่อยได้กินหรือไงครับพี่ ฮะ สงสัยจะกินน้อยนะครับ เดี๋ยวหน้าหนาวนี่ต้องกินเยอะๆหน่อยจะได้ไม่หนาวหรือเปล่า กินน้อยเดี๋ยว หนาวแย่เลยเนี่ย แต่ก็ดีครับเที่ยวนี้เขาอยู่กันสองตัวแล้ว ผมมาคราวที่แล้วเขาอยู่แค่ตัวเดียวนะครับท่าทางจะเหงาอยู่ ตอนนี้เป็นอยู่ด้วยกันและแหมมีความสุข โอเคครับ น่าจะหมดแค่นี้แล้วล่ะ สัตว์ที่เมือง การ์เด้นซิตี้ในวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบครับ